ค่ะ เขาขาย3 เส้น 100อาจจะเป็นจ้อปู แต่ซื้อมาตั้งเยอะ กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขาที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะจะเป็น ปลาเส้น ชิมปลาเส้น อร่อยค่ะเคยซื้อค่ะ เขาจะขายอยู่ที่โรงพยาบาล ไม้ละ10 บาท แต่ว่ามันเป็นรสชาติของหมู อร่อย จ้อปู ต้องแยกเขาให้น้ำจิ้มน้อยมากเลยอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มเขา ชิมจ้อปูก่อน วันนี้งดแป้ง วันนี้งดแป้ง ที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะจะเป็น ปลาเส้น ชิมปลาเส้น ชวนกินหมูยอค่ะ หมูยอเจ้านี้เขาไม่ผสมแป้งนะคะ เจ้านี้ไม่ผสมแป้งค่ะ อร่อยนะคะ เนื้อนุ่ม วันนี้งดแป้ง กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขาพริกไทย หอมพริกไทย อร่อยค่ะ อร่อย ชอบกินคำใหญ่ๆกินเยอะๆคำใหญ่ๆ พริกไทย หอมพริกไทย ต้องคำใหญ่ๆมันจะอร่อย จ้อปู กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขาขายนะคะ เนื้อนุ่ม ชอบกินคำใหญ่ๆกินเยอะๆคำใหญ่ๆ น้ำจิ้มข้าวอร่อยดีค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะทุกคน กินเยอะๆ ชอบกินคำใหญ่ๆกินเยอะๆคำใหญ่ๆ ปลาเส้นก็อร่อย น้ำจิ้มข้าวอร่อยดีค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะทุกคน กินเยอะๆ ไม้หนึ่งสามคำหมด พริกไทย หอมพริกไทย ต้องคำใหญ่ๆมันจะอร่อย จ้อปู กินเยอะๆ กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขา อร่อยค่ะ ไม้หนึ่งสามคำหมด กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขาขาย3 เส้นร้อย อันจะเป็นจ้อปู แต่ซื้อมาตั้งอร่อยค่ะ เคยซื้อค่ะ เขาจะขายอยู่ที่โรงพยาบาล ไม้ละ10 บาท แต่ว่ามันเป็นรสชาติของหมูเขาขาย3 เส้นร้อย อันจะเป็นจ้อปู แต่ซื้อมาตั้ง จ้อปู กินเยอะๆ ไม้หนึ่ง3 คำหมด กินเยอะๆ ปลาเส้นก็อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยดีค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะทุกคน กินเยอะๆ เขาขาย3 เส้น 100อันจะเป็นจ้อปู แต่ซื้อมาตั้ง เขาขาย3 เส้น 100อันจะเป็นจ้อปู แต่ซื้อมาตั้งยอแท้ๆเลยมันอร่อยดี เวลาไปโรงพยาบาลก็จะซื้ออันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเขา กินเยอะๆชิมดูค่ะ อร่อย กินต่อค่ะ ตามด้วยอันนี้ จ้อปู อันนี้จ้อปูค่ะ อันนี้เขา ชอบกินคำใหญ่ๆกินเยอะๆคำใหญ่ๆ อร่อยค่ะเคยซื้อค่ะ เขาจะขายอยู่ที่โรงพยาบาล ไม้ละ10 บาท แต่ว่ามันเป็นรสชาติของหมู อร่อยค่ะ ส่วนนี้จะเป็น ที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะ กินเยอะๆ ที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะจะเป็น ปลาเส้น ชิมปลาเส้น ปลาเส้นก็อร่อย ชอบกินคำใหญ่ๆกินเยอะๆคำใหญ่ๆ ชอบกินคำใหญ่ๆกินยั่วๆคำใหญ่ๆอร่อยค่ะเคยซื้อค่ะ เขาจะขายอยู่ที่โรงพยาบาล ไม้ละ10 บาท แต่ว่ามันเป็นรสชาติของหมู ต้องคำใหญ่ๆมันจะอร่อย จ้อปู ที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะจะเป็น ปลาเส้น ชิมปลาเส้น ต้องคำใหญ่ๆมันจะอร่อย จ้อปู ที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะจะเป็น ปลาเส้น ชิมปลาเส้น